หาไม้ไว้รถหั่น จะมาไอ้ใส่ จะมาได้ใส่
กูย่าง กูก็ย่างมาแต่หลัก 17 นี่นะ อีนาง กูย่างมา
โอ้ ห่วย ได้มีเอาว่าเงิน
ก็เอาเด้อเฮ้ย กูจะได้เงินใบซาว
ห่วย มีแต่ใบ 5,000
ก็เอาคนได้ใบห้า
ห่วย
สองใบตีนะ
มีใบเดียว เอา เต้นให้เบิ่งในตี้แต่เลิกแต่เช้าหา อู้ เต้นงามเว้ย
หอยเห็นบ่ ทางเข้าไปแย่น้องหอย
เออ อ่ะ ลำสู่ข้อย ลำให้ข้อยฟังแหน่
คนได้ฟ้าเอ้ย ปะห้องถ่วมบ่ถ่วมกะยาแม่มัน
<laughs> อวยพรเพิ่นได้ติ
ให้เจ้าฮ่าง ให้เจ้ามีเด้อนางเด้อ
เออ สาธุ
อันนั้นเด้อนาง ให้มึงซื้อให้กูแหน่ ขะเมากูสิไปมันน้องหอย
เออ เออ เออ
ขะเมา
จะย่างไว้เนาะ เมื่อวานนี้ยังเห็นย่างอยู่นั่นคออยู่
เออ